ให้อิ่ม โอ้ แฮปปี้กับปลาย่างมากกว่า กินลูกกิน กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม กินเบาๆ กินเบาๆ กินปลาย่าง เอาเมนูพิเศษมาให้ กินปลาย่าง อ่ะ กิน กินลูกกิน ตกใจนก เขาได้ยินเสียงนกร้อง ชอบปลาย่าง กินเยอะๆ โอ้ ขายมะนาวนะครับ มะนาว มะนาวร่วงหล่นไปหนึ่งลูกนะครับ หล่นไปหนึ่งลูก ก็หักออกนะครับ เนื่องจากเปิ้นมาเห็นเปิ้นร่วงหล่นไปหนึ่งลูกนะครับนี่ จาก 99 น่าจะเหลือ 98 หรือ 89 โอเค ตามนั้นนะครับ แล้วแต่ใครจะสื่อเซนส์เอาเองเด้อ คิดเองเออเอง ไม่แน่นะ อาจจะเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ก็ได้ เอาชาเนาะ เอาลุงป้าเนาะ เออ เป็นปริศนาธรรมนะนี่ มาปุ๊บมาเห็นหล่นอยู่หนึ่งลูกนี่ ก็หักออกเองนะครับ คิดเองเซนส์เองนะครับ เฮงๆ รวยๆ เด้อ โอเคครับ ตามนี้นะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไม่ได้ชี้นำนะ แต่คิดตามแล้วจะรวยนะ เออ ไม่ได้ชี้นำ แต่ถ้าคิดตามแล้วจะรวย โอเคครับ ไม่ได้ชี้นำ แต่คิดตามแล้วจะทำให้ร่ำรวยนะครับ